สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเซต Artifact เซตใหม่นะครับ blizzardstrayer Set นะครับ โดยเซตนี้เนี่ย เป็นเซตที่จะเข้ามาใน patch หนึ่งจุดสอง นะครับ ผมจะเอามาพูดถึงว่าควรใช้กับตัวละครอะไร แล้วเซตนี้มันดียังไงนะครับ เฉพาะเซตน้ำแข็งก่อนนะ เซตน้ำเดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกให้นะครับ ละเอียดนิดนึงนะครับ ผมมีการ test กับตัวละครมาให้แล้วด้วยนะ ปัจจุบันที่เราสามารถใช้ได้นะ ผมยังไม่นับตัวละครใน patch หนึ่งจุดสอง นะครับ เอาเท่านี้ก่อนทุกคนจะได้เตรียมตัวจะได้บิวกันถูกเนาะ อันนี้ผมมีการทดสอบเองนะ แล้วก็ test เอง แล้วก็ลองเข้าสู่คำนวณนั่นนี่นู่นโน่นเองให้ดูเรียบร้อยก็มี damage show up โผล่มาให้เห็นด้วยนะครับ โอเคเรามาดูกัน ตัวเซตนี้เนี่ย ถ้าคุณใส่ สอง ชิ้นนะครับ คุณจะได้ damage ประเภทน้ำแข็งแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ทุกๆอย่างที่เป็นน้ำแข็งแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์หมดนะครับ เป็น Cryo Damage Bonus นะ ต่อมาคือถ้าคุณโจมตี monster ที่ติดสถานะแข็ง คุณจะได้ Critical Rate มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อไปถ้าคุณตี monster ที่ติดสถานะ Frozen ก็คือแช่แข็งเลย ขยับตรงขยับตัวไม่ได้เลยเนี่ย คุณจะได้ Critical Rating เพิ่มมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ หมายความว่าคุณได้มาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ การใส่เซตนี้ แล้วมันดียังไงได้ Crit Rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์โอเค ตัว Multiplier ที่ดีที่สุดในเกมณตอนนี้คือ Critical Damage นะครับ เพราะว่าตัว Critical Damage เนี่ย Damage มันรวมทั้ง Artifact Damage ธาตุ แล้วก็ Attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Base Attack คุณมันนับหมดเลยนะครับ มันเลยทำให้ Critical Damage เนี่ยเป็นอ่า stat ที่คุ้มค่าที่สุดที่ควรจะเลือกมาเป็น sub stat หรือ stat หลักนะครับ โอเค แล้วคุณได้มาแล้วเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คุณยังสามารถได้จาก Resonance Shattering Ice อีกนะครับ <coughs> โทษครับ Shattering Ice ดียังไง ถ้า monster ที่แข็งอยู่หรือติดสถานะแข็งคือ Frozen หรือ Cryo นะครับ คุณได้ crit rate อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้คือติดอันไหนก็ได้นะ คุณได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เดิมมี สี่สิบแล้วนะ อันนี้ สิบห้า เป็น ห้าสิบห้า ครับ แล้ว base ตัวละครของคุณเองอะครับ มันมี Critical Rate อยู่แล้วด้วยครับ อ่า เดี๋ยวเลือกเป็นตัวที่ไม่ใส่ Artifact แป๊บหนึ่ง นี่ base ตัวละครของคุณเนี่ย Y ตัวนี้มี Artifact อยู่ อ่ะ โอเค ตัวนี้น่าจะไม่มีแล้ว มีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ สี่สิบ บวก สิบห้า บวก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์คุณมี crit rate ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์โดยที่คุณยังไม่ได้ใส่ Artifact อะไรเลยนะ แค่นี้ก็โหดมากแล้วครับ ฉะนั้นเนี่ย หมายความว่าส่วนหัวนะครับ คุณสามารถไปใส่ตัว sub stat เป็น crit rate เพื่อเพิ่ม crit เอาได้ครับ แล้ว stat หลักคุณไปใส่เป็น crit damage เอาครับ สล็อตรองคุณไปหาเป็น crit damage crit rate ได้เลย แบบสบายๆเลย ผมแนะนำให้เลือกเป็น crit damage ก่อนแล้วค่อย crit rate ครับ หลังจากนั้นก็เป็น attack percent แล้วก็ energy recharge ก็ได้นี่แล้วแต่ตัวละครเนาะผมจะไม่ลงลึกเรื่องนี้ หมายความว่าคุณสามารถเลือก artifact ใส่ได้ง่ายมากๆครับ เพราะว่าคุณมี crit rate ที่สูงอยู่แล้ว คุณแค่เพิ่ม crit damage เข้าไป เซตนี้มาเลยเหมาะสมครับ มัน require แค่ว่า monster จะต้องติดแข็งหรือติดสถานะแข็งอยู่ครับ ถ้าให้ดีคือควรจะแช่แข็งอยู่เลยอ่ะ อันนี้คือคุณจะได้แบบเต็มเม็ดเต็มเหนียวเลยนะครับ โอเค ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะ ให้ monster ติดสถานะแช่แข็งหรือแข็งครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูระหว่างที่ผมพูดถึงตัวละครนะครับ combo เซตแรกที่ผมลองใช้เนี่ยคือผมใช้ xingqiu นะครับ เป็น ดี พี เอส หลัก อ่านชื่อถูกแหละมั้ง คือ มัน อ่านไม่ค่อยเก่งต้องขอโทษด้วยถ้าอ่านผิดนะครับ โอเค มาดูกันนะครับ xingqiu เนี่ยจะมี base attack ที่ สองร้อยสองเท่านั้นเองที่เรียกว่า เก้าสิบ นะครับ มันเลยทำให้ attack ไม่ค่อยเยอะเนาะ ส่วนในคลิปเนี่ยมันเป็นการไปลงใน Viridescent Dungeon นะครับเลเวลต่ำสุดเพราะผมไม่ได้อัพตัวละครไง แค่ไป test ความ work ให้ดูนะครับ การเล่น xingqiu เป็น ดี พี เอส หลักในเซตนี้เนี่ยคือมันมี key คือคุณจะต้องมี chongyun เท่านั้นนะ คุณจะใช้ตัวอื่นไม่ได้นะ chongyun เนี่ยมาทำให้เวลากดสกิล E แล้วตัว xingqiu เปลี่ยนการโจมตีแบบปกติเป็นน้ำแข็งนะครับ บวกกับตัวเขาเองเนี่ยสามารถ spam สกิล E เพื่อให้ monster เนี่ยติดสถานะน้ำ แล้วตัวดาบที่วนรอบตัวเขาเนี่ยก็ทำให้ monster ติดสถานะน้ำอยู่แล้วด้วยนะครับ คือมันการันตีว่ามอนแข็งแน่นอนนะครับ มันก็เลยมีความสะดวกสบายในเรื่องนี้ แล้วที่สำคัญคือ คุณจะได้ damage พิเศษเพิ่มเติมมาอีก จากเซต นี้คือ Cryo Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ Normal Attack ของ xingqiu ด้วยนะครับ เพราะว่าจาก ซี อี chongyun เนี่ยมันทำให้ตัวละครทุกตัวที่เป็นตัวละครโจมตีแบบกายภาพระยะใกล้ จริงๆไม่กายภาพมันก็เปลี่ยนได้แล้วแต่ตัว รู้สึกจะมีเครือฉิงที่จากสายฟ้าเปลี่ยน อ่าใช่เครือฉิงจากสายฟ้าเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งนะครับ ต่อให้คุณกดสกิล E อยู่ก็ตามคุณก็จะตีเป็นน้ำแข็งอยู่ดี อันนี้ผมไม่ขอพูดถึงละกัน ผมขอพูดถึงอะไรที่มันง่ายๆก่อนละกันนะครับ โอเค ณ ตอนนี้เนี่ย พอคุณใช้ xingqiu เป็น ดี พี เอส คุณก็แค่ไปยืนใน field ของ chongyun ครับ แล้วคุณก็ฟันไปเรื่อยๆครับ monster ก็จะติดแข็งตลอดเวลา เพราะว่าคุณมีดาบวนรอบตัวคุณอย่างในคลิปที่คุณเห็นนะครับ มันก็เลยสะดวกสบายนะครับ ยิ่งมี ulti มันยิ่งการันตีว่ามอนแข็งแน่นอนนะครับ แต่มันจะมีข้อเสียโผล่มาคือ ulti คุณก็จะไม่ได้อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Attack Bonus โผล่เข้ามานะครับ ฉะนั้นเซตนี้มันก็เลยอาจจะมันดีที่สุดแหละนะตอนนี้สำหรับสายน้ำอะผมคิดว่านะ เพราะว่ามันไม่ได้มันบวก cri rate อะคุณใส่ artifact ง่ายนะครับ แล้วก็มอนมันแข็งการันตีแข็งแน่นอนแหละนะครับ ฉะนั้นใช้ xingqiu กับ chongyun combo เนี้ย work ครับ แล้วก็มีกระแสพูดออกมาถึงนะครับว่าเฮ้ยเอา chongyun มาเล่นน่าจะโหด อันนี้ผมเถียงขัดใจเลยนะ แล้วก็ผมทำคลิปไปแล้วด้วย เดี๋ยวคุณดูใน phase ต่อไปได้นะครับ ว่าทำไมผมถึงบอกว่า chongyun มัน ไม่เหมาะและมันก็กากในการที่เอามาเป็น main ดี พี เอส ซะเองนะครับ โอเค ขยับมาที่ chongyun ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิป chongyun ให้ดูต่อนะครับ ว่าทำไมในระหว่างที่ผมพูดคุณก็ดูไปด้วยนะครับ chongyun เนี่ยจะมี base attack ที่สูงกว่าเห็นไหมครับ จาก xingqiu เนี่ยคุณได้แค่ สองร้อยสอง แต่ chongyun คุณได้ถึง สองร้อยยี่สิบสาม ซึ่งมันก็เยอะกว่าพอสมควรเนาะ ข้อเสียจริงๆของการใช้ chongyun เป็น main ดี พี เอส หลักสำหรับใส่เซตนี้เลยก็คือ chongyun เนี่ยใช้อาวุธประเภท claymore ครับ ก็คือดาบใหญ่ ทุกครั้งที่ดาบใหญ่ฟัน monster ที่เป็นสถานะน้ำแข็งแบบติด frozen น่ะติดแช่แข็งอ่ะน้ำแข็งก็แตกครับ แล้วก็มี damage bonus เพิ่มขึ้นมา นั่นทำให้คุณไม่ได้อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะไม่ได้ benefit อ่าไม่ได้ผลประโยชน์แบบเต็มๆจากเซต blizzardstrayer ที่คุณใส่อยู่นะครับ เหตุผลแรกๆคือ โอเค คุณฟันทีแรกบวกกับมันมีน้ำอยู่มอนมันแข็งแหละ ติด frozen แหละ แต่พอครั้งที่ สอง คุณฟันต่อไปปุ๊บ ไม่ว่ามันจะเป็น damage อะไรก็ตาม พอคุณเป็น claymore หวดไปมันแตกเลย แล้วพอมันแตกปุ๊บเนี่ยมัน dispel ทั้งน้ำแล้วก็น้ำแข็งออกทั้งสองอย่างเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเหมือนคุณต้องมา stack อะตีบางครั้งมี crit rate bonus ตีบางครั้งไม่มี crit rate bonus ซึ่งพอมาเป็น ดี พี เอส จริงๆแล้วคือมันอ่อนอ่อนดอยเลยอะไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณดูคลิปใครมาแล้วบอกว่า chongyun เป็น ดี พี เอส หลักโดยการใส่เซตนี้ได้ แล้วโหด อย่าพึ่งทำตามดูคลิปผมแล้วลองคิดตามก่อนนะครับ แต่มันอาจจะมีวิธีอื่นทำให้ work ได้นะ แต่ว่าณตอนนี้ที่ผมลองเนี่ย แม่งกาก ไม่เหมาะโคตรๆอย่าได้คิด อย่าได้หาทำเด็ดขาดนะครับ คุณจะเห็นในคลิป แล้วบางคนอาจจะบอกว่าพี่ ก็มันก็มี damage bonus เพิ่มเติมเวลาแตกดิคุณน่าจะเห็นในคลิปมันจะมี damage เป็นสีขาวๆอยู่ที่โผล่มาเป็น damage อีกชั้นหนึ่ง มันคือ damage นี้ครับ chongyun ผมใส่ artifact full ของอาชีพอื่น เอ้ยของตัวละครอื่นนะครับ แล้วก็ใส่อาวุธเป็น Wolf Gravestone เนาะ ในสูตรคำนวณ formula เนี่ย เขียนไว้ว่า damage เท่ากับ หนึ่ง บวก Elemental Percent Elemental Percent สามารถเทียบได้ตรงนี้นะครับ หมายความว่าคุณต้องมี Energy Recharge เอ้ย Elemental Mastery เพื่อเอาตรงนี้เข้าไปเข้าสูตรได้ ถ้าคุณไม่มีคุณตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องสนใจ เพราะว่าศูนย์หารร้อยมันก็เท่ากับศูนย์อยู่แล้ว ในกรณีสมมุติว่าไม่มี หนึ่ง ไปคูณกับ Damage Base แล้วไอ้ Damage Base เนี่ยคืออะไร มันคือไอ้ Damage Base เนี่ยครับ หมายความว่าไง หมายความว่าต่อให้คุณเลเวล เก้าสิบ Damage Base คุณมีแค่นี้ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เป็นโบนัส damage ที่โผล่เข้ามา แม่งเทียบไม่ได้กับ crit rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะหายไปจากการเคาะ monster แข็งออกอะ่ะ คุณเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมอ่ะ สมมติคุณมีปัญญาทำให้ Elemental Mastery คุณ สี่ร้อยสิบ คุณเอา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ไปเข้าสู่เป็น หนึ่งจุดห้าหนึ่ง บวกกันเป็น สองจุดห้าหนึ่ง นะครับ คุณคูณ สองจุดห้า เข้าไป คุณได้มาอีก ห้าหกพัน แต่ถ้าสมมุติคุณสามารถแตะ crit damage ได้สูงมากๆ แล้วคุณมี crit rate อยู่แล้วเนี่ย พอคุณฟันหวดไปต่อครั้งอะครับ damage มันเยอะกว่าไอ้แตกนี่อีก แถมคุณไม่เสีย crit rate ครับ แล้วคุณไม่ต้องมาทำ Elemental Mastery ให้ถึง สี่ร้อยสิบ ด้วย คุณเห็นภาพยัง ผมบอกเลยนะ อย่าคิดจะเอา chongyun มาเป็น ดี พี เอส หลักแล้วใส่เซตนี้นะ กาก เรียกว่ากากเลย ผมไม่ได้บอกว่า chongyun มันกากนะ chongyun เป็น key ที่คุณต้องใช้เว้ย เพื่อให้คุณเล่นเซตนี้ได้ แต่อย่าเอา chongyun มาเป็น ดี พี เอส หลักแทน โอเคนะ ต่อไปครับ อ้อเผื่อทุกคนไม่เชื่อเนาะ ถ้าคุณลองกรอคลิปกลับไปดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ก็ได้ มันจะมี damage โผล่มา สอง อันจริงๆ และไอ้ damage อีกอันที่โผล่มา มันเป็น damage ที่อิงจาก base level ของตัวละครคุณจริงๆนะ เนี่ยเปิดซ้ำให้ดูก็ได้ เพราะ chongyun ผมเลเวลน้อยไงก็มีแค่นี้ แถมไอ้ damage เนี่ยที่มันเป็นโบนัสเพิ่มมาให้ตอนน้ำแข็งแตกเนี่ย มันไม่คิด crit rate ที่ damage ด้วยนะ เนี่ย is not affected with character critical chance or critical damage multiplier หมายความว่าไม่นับ โอเคนะ แถมไอ้ damage นั้นเนี่ยเป็น damage physical ด้วยนะ เขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าเป็น damage physical นะครับ แต่ไอ้ damage เนี้ยอ่ามัน ignore เลือด เอช พี resistance อะไรพวกนี้ทิ้ง ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่ามันไม่ work อยู่แล้ว ผม test ให้แล้วให้เห็นในคลิปจะๆเลยนะ อ่ะ ต่อมา kaeya ครับ ถ้าคุณดูเนี่ยจะเห็นว่า kaeya เนี่ยได้ base attack เท่าเท่ากันกับ chongyun เลยครับ แต่ kaeya เนี่ยเวลา level up มามันได้เป็น energy recharge นะครับ chongyun ได้เป็น attack เปอร์เซ็นต์หมายความว่า พอเวลามันรวมสเกลสูตรออกมาเรียบร้อยเนี่ย ตัว kaeya จะมี attack ที่น้อยกว่าครับ แต่เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิป gameplay ของ kaeya ให้ดูครับ คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่า kaeya เนี่ยมันสามารถ maintain เรื่องของการใช้ skill ได้ดี และมันได้ผลเต็มๆของเซตครับหนึ่งคือมันเป็นอาวุธ melee และก็เป็นดาบดาบเล็ก ซึ่งมันไม่แตกจากสถานะแข็งแน่นอนนะครับ แล้วก็สามารถสมมุติต่อให้คุณอยู่นอก field ของ skill E ของ chongyun น่ะ คือ chongyun skill E มันมี cooldown ใช่ไหม ซึ่งคุณแก้ไขอะไรตรงนั้นไม่ได้ ยกเว้น Sacrificial Sword คุณสามารถติดเวลาคุณกด E ไปแล้วคุณกด E ซ้ำได้ใหม่ แต่ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีอะแต่ตรงกันข้ามครับ xingqiu คุณใส่ Sacrificial Sword ได้เหมือนกัน แถมถ้าคุณบิว xingqiu ดีๆเนี่ย คุณสามารถกด E สลับกับกด ulti ได้ครับ หมายความว่าการันตีว่าคุณมี damage น้ำตลอดเวลาได้ครับ แล้ว kaeya เนี่ยทำให้คุณมี damage น้ำแข็งตลอดเวลาได้ครับ ด้วย ulti ของมันแล้วก็ skill E ที่ cooldown สั้นมากของมันครับ คือการันตีว่าคุณสามารถทำให้มอนติดสถานะแช่แข็งได้ตลอดเวลาแน่นอนครับ นี่คือเหตุผลที่ผมแนะนำให้เล่น kaeya เป็น ดี พี เอส หลักครับ แต่เรื่องการใส่อาวุธเนี่ย คุณจะใส่เป็นอะไรเนี่ย คุณต้องไปตัดสินใจดูเอานะครับ ว่าคุณจะใส่เป็นอะไร ถ้าคุณเอา chongyun เข้ามาในทีมด้วยแบบที่ผมเล่นเนี่ย คือในช่วงต้นผมจะ test แบบยังไม่ใช้ chongyun เนาะ แล้วก็ค่อยเอา chongyun มากด E ตอนหลัง คุณจะเห็นได้ว่าพอมี chongyun ในทีมเนี่ย kaeya เองก็สามารถทำ damage จาก physical เป็นน้ำแข็งแทนได้ครับ ช่องแก้วคุณก็ไปใส่เป็น Cryo Damage ได้ครับ โดยคุณก็จะได้ damage จากอันนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ตัว Glacial Waltz นะครับ จาก Frost Now เพิ่มขึ้น ถึงมันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็เพิ่มขึ้นนะครับ บวกกับ chongyun มาเปลี่ยนสถานะการโจมตีคุณให้เป็นน้ำแข็งด้วย ฉะนั้นผมแนะนำ อันนี้ผมแนะนำนะ ผมแนะนำว่าให้ใส่เป็น ถ้าคุณจะมี chongyun ในทีมด้วยนะหนึ่งคือคุณได้ Resonance สองอันที่เป็นน้ำแข็งแล้วอ่าแล้วก็สองคือคุณสามารถเปลี่ยนการโจมตีแบบปกติของคุณให้เป็นน้ำแข็งเกือบทุกครั้งได้มันจะมี downtime นิดหน่อยที่ทำให้การโจมตีคุณมันเป็นกายภาพอยู่แป๊บหนึ่งอ่ะอ่า downtime มันคือ เดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่ง downtime มันคือห้าวินะครับ แค่นั้นนะครับ downtime มันคือห้าวินะครับหรือคุณจะใส่ kaeya เป็นถ้วยตรงสล็อตถ้วยแก้วเป็น Physical Damage ก็ได้นะครับไม่ไม่ได้แย่โอเคเหมือนกันใช้ได้ครับเชื่อผมแต่ถ้าเป็นผมเล่นนะผมคิดว่าผมมาใส่เป็นน้ำแข็งเพราะว่ามันได้เรื่องของ ultimate แล้วก็ skill E ด้วยนะอย่างผมเป็นคนชอบเล่น damage ธาตุมากกว่า damage กายภาพอยู่แล้วนะครับโอเคคราวนี้ก็ค่อนข้างฟันธงได้เลยนะครับว่าใช้ kaeya เนี่ย work ที่สุดนะครับสำหรับการทำเซตนี้ซึ่ง kaeya แจกมาสำหรับทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคุณไม่มี chongyun การเล่นเซตนี้ก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับแต่เล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ว่าคุณจะต้องเปลี่ยนช่องแก้วคุณเป็นอ่า damage ประเภทกายภาพแน่นอนแล้วล่ะส่วนถ้าคุณบอกพี่ผมไม่มี xingqiu ผมเล่นไงอะบาบาร่า skill E ครับแค่คุณกดบาบาร่า skill E แล้วคุณก็เดินไปกด skill E ใส่มอนก็จบแล้วครับ monster ก็ติดแข็งแล้วก็จริงๆเท่านี้ทุกคนน่าจะเห็นภาพเนาะเพราะว่าผมแปะคลิปไว้ให้ดูแบบชัดเจนนะครับฉะนั้นตัวละครที่ผมแนะนำและคิดว่าได้ประสิทธิภาพดีที่สุดคือเล่น kaeya เป็น ดี พี เอส หลักครับแล้วให้ xingqiu เนี่ยเป็น support ดี พี เอส ที่มีของเป็นอันดับสองของทีมครับแต่ถ้าคุณไม่มี xingqiu คุณไปใช้บาบาร่าแล้วคราวนี้ไม่ต้องใส่ของอะไรเลยแล้วก็ chongyun ครับให้มันมีเลือดหน่อยให้มันกดให้มันสลับตัวมากด E แล้วมันไม่ลาโลกนี้ไปเหมือนในคลิปที่ผมเล่น kaeya ที่สลับมากด E แล้วก็ตายไปอ่ะ <laughs> เพราะผมลืมเอา artifact เลือดมาใส่ให้มันไงอืมแค่นั้นก็พอครับถ้าคุณจะเล่น artifact เซตนี้นะผมว่าแบบนี้ work ครับส่วนตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงทีหลังละกันนะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยสามารถเล่นแบบนี้ได้ถ้าไม่มี xingqiu คุณเอาบาบาร่ามาแทนครับแค่นั้นเองการันตีคุณได้ crit rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาแน่นอนคุณเจมอนมันแข็งตลอดเวลาเลยสะดวกสบายมากๆครับโอเคคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับก็ดูแล้วก็ถ้ายังไม่เชื่อไปลองเล่นดูครับแต่ผม test ให้ดูแล้วควรจะเชื่อผมเวลามีคนบอกว่าให้ใช้ chongyun เป็น ดี พี เอส หลักแล้วใส่เซตนี้เนี่ยมันไม่ work ผมทำให้ดูแล้วนะเพราะผมเห็นเริ่มมีกระแสว่า chongyun work เอา chongyun มาเป็น ดี พี เอส หลักใส่เซตน้ำแข็งดีน้องไอติมจะเก่งยังน้องไอติมยังไม่เก่งยังไม่ใช่เวลาของน้องเดี๋ยวรอเผื่ออนาคตจะมีอะไรอัปเดตเข้ามานะครับ แต่ก็เป็นตัวจำเป็นตัวหนึ่งใน key การทำเซตนี้แหละ เพราะมันเปลี่ยนการโจมตีเราเป็นน้ำแข็งได้ไง เนาะ ส่วนเรื่องตัวละครที่เป็นระยะใกล้แล้วธาตุไหนบ้างที่มันถูกทับด้วยน้ำแข็ง อันนี้ผมยังไม่ได้เช็คให้เนาะ แต่ว่าเครือฉิงเนี่ยแน่นอนคุณตีสายฟ้าอยู่แต่ถ้าคุณยืนใน field chongyun คุณจะเปลี่ยนเป็นตีน้ำแข็งทันที อันนี้ confirm นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ร่วมรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มีอะไรจะรีบมาทำอ่าเดี๋ยวผมทำเซตน้ำต่อให้ก็แล้วกันนะ โอเค อ้อแถมให้นิดนึง ก่อนไป อย่าได้คิดจะเอา Childe มาใส่เซตนี้นะ เพราะมันไม่มีอะไรทำให้มัน work อยู่นะตอนนี้ อย่าได้คิดจะเอา Childe มาใช้ใช่นะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย